สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานกล่องของขวัญกันค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง กล่องของขวัญของเราวันนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เราก็จะตกแต่งให้ดูวิบวับวิบวับนะคะ มาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้ริบบิ้นสีส้มนะคะ ลายหัวใจเบอร์ 2 ค่ะจำนวน4เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 24 นิ้ว และก็ยังมีริบบิ้นขอบทองนะคะ ไว้ตกแต่งกล่องค่ะ แบบนี้เลย และก็ยังมีที่ตกแต่งอีก นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราตกแต่งกล่องของขวัญแบบไหน มาค่ะ มาพับกล่องของขวัญกัน ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้น แล้วก็ทำการทบครึ่งนะคะ ให้เอาด้านลายไว้ข้างนอกแบบนี้ จากนั้นค่ะ ให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นขีดๆนะคะ ที่เราพับเมื่อกี้นี้ ให้พับริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ไปทางขวามือ จะได้เหมือนกับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะพับตรงสามเหลี่ยมนี้ลงมา แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะพับริบบิ้นไปทางขวามือ คือไปข้างหลังนะคะ แล้วก็พับวนมาข้างหน้าค่ะ จากนั้นก็ใช้ปลายทางด้านนี้นะคะ สอดเข้ากับช่องนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีช่องให้สอดเข้าไปเลย แล้วเราก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำอีก3เส้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ พอเราทำครบทั้ง4เส้นแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการสานค่ะ อันนี้ริบบิ้นเรามีลาย เราเอาลายไว้ข้างหลังนะคะ เอาเส้นที่2ค่ะ มาวางทับเส้นแรกในลักษณะแบบนี้ เส้นที่3ทับเรียงไปนะคะ แล้วเอาข้างบนค่ะ ขัดกัน แบบนี้เลยนะคะ เส้นที่4 เอามาวางเรียงกันเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นให้เอาเส้นที่2 คือเส้นที่3ค่ะ ขัดกันข้างบนนะคะ แล้วก็ขัดอีกทีหนึ่งจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะนำเอาแม็กค่ะ แม็กมัด แม็กเอาไว้ตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ ที่ทำแบบนี้ก็คือเพื่อจะ พับได้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวริบบิ้นเขาจะ หลุดไปหลุดมานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มพับกันเลยดีกว่านะคะ จะเริ่มจากซ้ายมือค่ะ เส้นที่2คือเส้นนี้ค่ะ เราจะพับ ขัดไปข้างหลังนะคะ ของเส้นที่3ขัดข้างหน้าเส้นที่4เอาใหม่นะคะ ขัดข้างหลังเส้นที่3แล้วขัดข้างหน้าเส้นที่4จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้ว ทางขวามือเส้นที่2ขัดข้างหน้าเส้นที่3ขัดข้างหลังเส้นที่4แล้วก็ขัดข้างหน้าเส้นที่5นะคะ จะได้ทรงแบบนี้นะคะ จากนั้นทางซ้ายมือเส้นริมสุดค่ะเส้นแรกขัดเส้นที่2ขัดข้างหลังเส้นที่3และขัดข้างหน้าเส้นที่4ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ซ้ายมือค่ะ ขัดข้างหลังเส้นที่2นะคะ ขัดข้างหน้าเส้นที่3ขัดข้างหลังเส้นที่4และ ขัดข้างหน้าเส้นที่5ค่ะ เราจะได้มุมหนึ่งของกล่องแล้วนะคะ นี่ค่ะ มุมหนึ่งของกล่องแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นเราจะเริ่ม มุมกล่องที่2ค่ะ เหมือนเดิมใช้ริบบิ้นเส้นที่2ขัดข้างหลังเส้นที่3และขัดข้างหน้าเส้นที่4นะคะ ฝั่งนี้เหมือนเดิมค่ะ เส้นที่2นะคะ ขัดข้างหน้าเส้นที่3ขัดข้างหลังเส้นที่4และขัดข้างหน้าเส้นที่5ค่ะ ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้เราก็ใช้เส้นแรกค่ะ ขัดข้างหลังเส้นที่2ขัดข้างหน้าเส้นที่3แล้วก็ขัดข้างหลังเส้นที่4นะคะ ข้างนี้ก็เริ่มจากเส้นแรกค่ะ ขัดข้างหลัง ขัดข้างหน้า ขัดข้างหลัง แล้วก็ขัดข้างหน้าค่ะ ก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้มุมที่2ของสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะทำมุมที่3กันนะคะ เหมือนเดิมเลย เราจะเริ่มจากเส้นที่2ทางซ้ายมือ นะคะ เราก็ทำเป็นชุดๆเหมือนเดิมค่ะ ทำไม่ยากเลย แต่ตอนทำแรกๆอาจจะดู สับสนนิดนึงนะคะ แต่ต่อไปเดี๋ยวก็ทำได้ ฝั่งนี้ก็เริ่มจาก เส้นแรกค่ะนะคะ เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็เริ่มจากเส้นแรกค่ะ ขัดข้างหลัง ขัดข้างหน้า ขัดข้างหลัง แต่อุปสรรคก็คือ เราจะ หยิบเขาลำบากนิดนึงค่ะ อาจจะริบบิ้นอาจจะดีดตัว นะคะ ตอนนี้ เราสามารถใส่เหรียญได้เลยค่ะ ในขั้นตอนที่3นะคะ หรือมุมที่3 ต่อไปเราจะทำมุมที่4 มุมสุดท้ายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากซ้ายมือเส้นที่2นะคะ เราก็ทำอย่างนี้ไป ให้ครบ2ชุดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำมุมที่4ของกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ดึง ริบบิ้นให้กระชับค่ะ เราก็หนีบริบบิ้นทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บ ริบบิ้นทางขวามือก่อนเลยค่ะ ไล่ริบบิ้นนะคะ ไล่ให้ลงมาแบบนี้ ให้เขาชิดเลยจะได้เห็นแนว นี่ค่ะ เราก็เห็นแนว ก็สอดเก็บไปเลย เส้นที่2ค่ะ ไล่มาให้ดูนะคะ เขาจะมีช่องตรงนี้จะอยู่ตรงมุมเลยค่ะ มุมของสี่เหลี่ยม นี่นะคะ เส้นที่3ค่ะ คือเส้นนี้ เป็นเส้นมุมเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เส้นที่4คือเส้นนี้ คือพยายามทาบนะคะ เราทาบแล้วเราจะเห็นแนวของเขาเลย ก็จะได้ทางด้านขวามือแล้ว ทีนี้ซ้ายมือก็ง่ายแล้วค่ะ ก็ไล่ให้มาชิด แล้วทีนี้ก็จะเห็น ช่องนะคะ นี่ค่ะ แนวของเขา อันนี้ก็ ฟิตไปหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ เส้นแรก เส้นที่2ตามมา ก็จะอยู่ตรงมุมค่ะ เส้นที่3ค่ะ นี่จะเห็นชัดเลย พยายามดูไปตามแนวนะคะ แล้วก็เส้นที่4ค่ะ ก็อยู่ใต้เส้นนี้ ทีนี้พอได้ทั้ง4มุมแล้ว เราก็จะดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะ พอกระชับแล้ว ก็ให้ สอดริบบิ้นนะคะ ไปตามแนวของเขาจนกว่าริบบิ้นจะเหลือสั้นๆค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นของเราก็เหลือสั้นแล้วนะคะ เอากรรไกรค่ะมาตัดออกได้เลย พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาบีบตามมุมค่ะ เพื่อให้กล่องของขวัญของเรา มี มุมที่คมชัดนะคะ นี่ค่ะ จะได้ดูเป็นกล่อง บีบทุกด้านเลยนะคะ ก็จะได้รูปทรงของกล่องของขวัญเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือขั้นตอนการตกแต่งกล่องของขวัญของเราให้สวยงามค่ะ จะเริ่มจาก นี่นะคะ ริบบิ้นขอบทองค่ะ เราจะตัดตามความ ยาวของกล่องค่ะ แบบนี้เลย ให้วัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดออกมา แล้วก็ แบ่งครึ่งค่ะ ถ้าใครจะไม่แบ่งครึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะดูใหญ่โตเกินไป นี่ค่ะ พอแบ่งครึ่งได้แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะ มาตกแต่งที่กล่องนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ใช้ กาวร้อนนะคะ หยอดนิดนึงนะคะ อย่าหยอดเยอะ เพราะจะทำให้ตัวริบบิ้นหงิกงอได้ค่ะ ก็หามุมที่สวยงามนะคะ แล้วก็แปะลงไปเลย นี่ก็เหมือนกันค่ะ แปะไปตามยาวเลยนะคะ ให้สวยงาม อย่าลืมนะคะ อย่าหยอดเยอะค่ะ หยอดนิดนึงพอ แล้วก็เอามาประกบกัน ง่ายๆสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะตกแต่งโบกันค่ะ โบของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยเลื่อมโบนะคะ และตัวริบบิ้นของเราค่ะ ริบบิ้นของเราก็คือริบบิ้นเกล็ดหิมะนะคะ สีขาว ใครจะทำเป็นริบบิ้นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ นี่นะคะ เราก็มาติดตรงโบ แล้วก็ยังเพิ่มดอกไม้สีเงินข้างบนอีก เพื่อความแวววับค่ะ กล่องของขวัญนะคะโปรยทานอันนี้สามารถใส่ได้ทั้งเหรียญนะคะ แล้วก็ใครจะใส่ทอฟฟี่ลงไปก็ได้ค่ะ น่ารักด้วย เด็กๆได้รับไปก็จะดีใจนะคะ มีทั้งเหรียญแล้วก็มีทั้งทอฟฟี่ข้างใน นี่ค่ะ แล้วเราก็มาแปะลงไปเลย ก็จะได้โบที่สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ เป็นโบที่ทำมาจากเหรียญโปรยทานเหมือนกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กล่องของขวัญปีใหม่ของเรา สวยมากเลยค่ะ